M manga Channel ภูมิใจเสนอ ตระกูลชนชั้นสูง ตอนที่ 13 ในฐานะคนรับใช้ของตระกูลเสี่ยวงั้นเหรอ เจ้าจัดการกับคนรับใช้ในตระกูลเสี่ยว ด้วยคำสั่งของคนอื่น ข้าไม่รู้หรอกนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากเรื่องนี้ถึงหูแม่นางสองกับนายน้อย เจ้าคิดว่ามันจะเป็นยังไงล่ะ พูดจาไร้สาระสิ้นดี ข้าเป็นพ่อบ้านของตระกูลเสี่ยว ข้าก็ต้องมีหน้าที่อบรมสั่งสอนคนรับใช้ในตระกูลไม่ใช่หรือ ถ้าวันนี้ข้าไม่สั่งสอนเจ้า เจ้าคงจะไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ในวันข้างหน้า แม้แต่นายน้อยเอง เจ้าก็คงไม่เห็นท่านอยู่ในสายตาเป็นแน่ แน่นอน ในสายตาข้าไม่มีใครคนไหนอีกแล้ว นี่เจ้า ข้าจะมีก็แต่นางในดวงใจ นางคือดวงอาทิตย์ที่ร้อนแรงในใจข้า นางเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางให้หัวใจข้า ช่างหน้าด้านหน้าหนาจริงๆเลย เจ้าเด็กนี่ เจ้าต้องการที่จะหักแขนหักขาข้าสินะ ไม่แล้วนี่ เจ้าสามารถหลบหมัดของข้าคนนี้ได้ เจ้าคงจะมีพลังอะไรบางอย่างที่เก็บซ่อนอยู่สินะ ดูเหมือนว่าลีเวยจะเป็นคนสั่งให้มาจัดการข้าสินะ คงจะได้ค่าตอบแทนเยอะสิท่า มิฉะนั้นมีเหรอที่เขาจะกล้าทำเช่นนี้ แล้วตอนนี้เซียวหลินก็เสี่ยงต่อการถูกลงโทษด้วยสิ ระวัง ลบการชกของข้าได้ทั้ง3ครั้งติด ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีแรงเหลืออยู่ไม่ใช่น้อย ตอนแรกมีข่าวลือว่าเจ้าได้เปลี่ยนไปและข้ายังไม่เชื่อ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเจ้าแค่แกล้งอ่อนแอเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเด็กน้อย ทำไมเจ้าไม่ลองรับเพลงมวยตระกูลเสี่ยวที่อาจารย์เสี่ยวสอนให้ข้าล่ะ เพลงมวยตระกูลเสี่ยว ดูเหมือนว่าข้าจะไม่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไปสินะ ข้าจะต้องทำมันให้ดีที่สุด เอานี่ไปกินซะ เจ้าเด็กนี่บังคับให้ข้าถอยหลังออกมาได้หรือนี่ ซูเฟิงคนนี้จะดูถูกไม่ได้เสียแล้ว เจ้าบ้านี่แทบจะปัดมือของข้าออก เมื่อกี้อยู่ห่างจากประตูศาลาไม่กี่ก้าว แต่ตอนนี้ข้ากระเด็นออกมาไกลมาก เจ้ายังสามารถหลบได้อีกงั้นหรือ ด้วยพลังของข้าในตอนนี้ข้ายังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา เขาแข็งแกร่งเกินไป ซูเฟิง พ่อบ้านคนนี้จะสอนให้เจ้าเป็นคนรับใช้ที่ดีเอง พ่อบ้านข้าว่าท่านหันกลับไปมองข้างหลังก่อนเถอะ นับว่าวันนี้เจ้ายังโชคดี วันนี้เจ้าหนีไปได้ แต่พรุ่งนี้ดูซิว่าเจ้าจะหนีรอดได้หรือไม่ ลิวเคอร์ ถ้าเจ้าสามารถรอข้าได้สักครึ่งเดือนหลังจากนี้ หากอาการบาดเจ็บของข้าหายดีเป็นปกติ เราจะตัดสินด้วยการต่อสู้กันอย่างเปิดเผย ถ้าถึงเวลานั้น แม้ข้าจะถูกเจ้าฆ่าตาย นายน้อยก็จะไม่ตำหนิเจ้า พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน